สวัสดีครับ ผมไพฑูรย์ ทองทา วันนี้จะมา หลังจาก โควิดส่างซา ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาบรรยาย เรื่องพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ องค์คาบน้ำหมาก นะครับ ก่อนอื่น เรา จะมาคุยกันถึงเรื่อง แม่พิมพ์ก่อนนะครับ ไล่ไปตามลำดับนะครับ ไล่จากพิมพ์ก่อนนะครับ องค์นี้เป็น พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์คาบน้ำหมาก องค์แชมป์องค์ครูองค์ในตำนานนะครับ องค์นี้อยู่ในหนังสือหลายเล่มนะครับ คือเรามาดูเรื่องพิมพ์นะครับ พิมพ์มาไล่ซุ้มก่อน ซุ้มก็เป็นหวายผ่านะครับเป็นซุ้มหวายผ่า ก็ลักษณะว่า เอาหวายมาผ่าครึ่ง แล้วก็มาแปะ กดไว้บนองค์พระนะครับ นี่คือลักษณะ สมเด็จวัดระฆัง นะครับ ต่อมาก็ มาดูเรื่อง พระพักตร์ พระพักตร์ก็องค์นี้เป็นผลมะตูมนะครับพระพักตร์ท่านจะมี ผลมะตูมเม็ดพริกไทย รูปไข่นะครับพระเกศยาวรี จดซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มก็มีนะครับแต่ทะลุซุ้มเนี่ยจะมีน้อยกว่าแล้วก็ได้รับความนิยมน้อยกว่า เราก็ จากถัดจากคอลงมาถัดจากพระพักตร์ลงมาจากหน้าลงมาก็จะเห็นคอลำไรนะครับ ลำไรแล้วก็ ไหล่ตั้งนะครับ ไหล่สง่าผ่าเผย อกยืดขึ้นนะตึงแขนยืดลงมาสุดนะครับ วัดระฆังเนี่ยแขนจะยืดลงมาสุดเลยนะครับ ยืดลงมาสุด ถ้าเป็น jorn bangkhunprom เนี่ย จะกระชับรัดองค์เข้าไป นะฮะ จะไม่ทิ้งสุดเหมือนของวัดระฆัง ซึ่งวัดระฆังเนี่ยสง่างามกว่า ยืดอกเต็มๆเลยนะครับ ก็ พิมพ์นี้ ช่างสิบหมู่เป็นผู้ แกะแม่พิมพ์รังสรรค์ปั้นแต่งได้วิจิตรงดงาม นะฮะจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นแม่พิมพ์ที่สวย นะครับสมบูรณ์แบบแล้วก็ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อกวีนะครับ ซอกแขนด้านซ้ายวงพระเนี่ยจะยกสูงกว่าด้านขวา นะครับ ศอก แขนด้านซ้ายเนี่ยซ้ายองค์พระเนี่ยจะทิ้งตรงลงมาและหักมุมลงมาตรงนี้ครับ ตรงหักมุมเว้าตรงนี้นะฮะ ป้านมุมตรงนี้คล้ายๆมุมแมลงนะครับ นะ ในพิมพ์ใหญ่เนี่ยลักษณะตรงนี้จะโดดเด่นนะครับ ตรงนี้จะลึกมากลึกใต้ พระหัตถ์นี่ก็จะลึกระหว่างมือที่ประสานกันนะครับ แขนเนี่ยม้วนเข้าไปเนื่องจากอายุของพระ150 ปีถึง170 ปี นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเข่า ด้านขวาเนี่ย ขวาองค์พระเนี่ยจะสูงกว่าด้านซ้าย นะครับ พิมพ์ใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นฐานชั้นที่1นะครับองค์นี้ก็จะ ช่องฐานตรงนี้ก็จะเว้า นะระหว่าง ความลึกระหว่างฐานชั้นที่1กับชั้นที่2ฐานชั้นที่2เนี่ยก็จะลึกกว่านะครับ พอมาถึงชั้นที่3ฐานคมมีดเนี่ย อันนี้ก็จะปาดเว้าลึกเลยครับ ฐานคมมีดหรือฐานสิงห์นะครับที่ศัพท์เพียนเรียก พอมาท้ายสุดฐานล่างเนี่ย ฐานล่างตรงนี้จะตัดมุมเฉียงๆนะครับ ส่วนด้านนี้จะตัดตรงนะครับลักษณะ เส้นซุ้มโดยรอบเนี่ย โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่เนี่ย ท่านจะนั่งเอียงประมาณ15องศานะครับ ที่กล่าวก็คือช่างหลวงช่างติดหมู่ นะครับ ก็รังสรรค์ปั้นแต่ง วิจิตรพิมพ์ วิจิตรพิสดารจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ เราจะเห็นกันในหนังสือหลายๆเล่มคือ ขอบซุ้มด้านซ้ายเนี่ย จะมีเส้นบังคับพิมพ์ลงมาประมาณครึ่งแขนนี่นะครับ ถือเป็นพิมพ์นิยม นะครับ พื้นด้านนอกนะฮะพื้นด้านนอกเนี่ยจะสูงกว่าพื้นด้านใน นะครับจะสูงกว่าพื้นด้านใน จากแม่พิมพ์ อันดับหนึ่งอันดับสอง ก็เป็นเรื่องเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยถ้าเป็นพระที่เป็นมีค่าแป้ง เราจะเห็น หนอนด้นนะครับรอยหนอนด้นรอยปูไต รอยปูนปลายเข็มแต่ว่าพระองค์นี้ ท่านลงรัก โทษ ท่านลง น้ำหมากนะยางไม้สมัยก่อนโบราณนิยม ลงยางไม้นะมีคราบน้ำหมากมียางมะพร้าวนะครับ ลงรักน้ำเกี้ยง รวมถึงรักดำรักไทยด้วยนะครับ บางองค์ก็มีปิดทองนะฮะ เพื่อรักษาเนื้อพระให้คงทน อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนื้อพระองค์เนี้ย ผ่านการเวลามา150ปีถึง107ปี170ปี ก็ยังมีความสมบูรณ์มากนะครับ เราพูดกันถึงข้อ2เรื่องเนื้อหาองค์นี้ก็ มีคราบน้ำหมากบดบังก็เลยทำให้เห็นมวลสารเนี่ยน้อย แต่ก็ยังปรากฏเนื้อขาว เป็นจ้ำๆนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของวัดระฆัง อย่างที่เคยบรรยายไว้ในหลายคลิปก็คือ วัดระฆังนี่เปรียบเสมือนเอา นมข้นมาเทลงบนกระจกแล้วก็เททับด้วย นมสดนะครับ คลุกเคล้ากันก็จะเป็นขาวอมเหลืองนะครับทีนี้พระในองค์ที่ มีลัก มีคราบน้ำหมากนะฮะมียางไม้เนี่ยการที่จะ เสียผิวเนี่ย ผิวจะเปิดเนี่ยผิวชั้นนอกจะไปถึงชั้นในเนี่ย จะยากหน่อย จะเห็นเนื้อในยากหน่อยถ้าไม่ใช้สมบุกสมบัน นะครับ เพราะว่า รักยางไม้เนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ แต่เมื่อสัมผัส แง่มุมธรรมชาติก็จะเกิดขึ้นมา จากมัน น้ำมันที่มือเนี่ยนะครับ จะทำให้พระจัดจ้าน พระองค์นี้จึงมีสีสัน ที่งดงาม เพราะว่ามีสีแดง สีแดงแก่แดงอ่อนนะครับเป็นธรรมชาติที่งดงามมาก เดี๋ยวจะพูดถึง เป็นลักษณะที่งดงามนะครับ มวลสารเราก็จะปรากฏเห็นเนี่ยตามขอบเนี่ยนะฮะ เรามาดูภาพเต็มๆกันนะครับ ภาพเต็มๆองค์นี้เราจะเห็นมวลสารนี่นะครับ มวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนอย่างนี้ฮะเป็นก้อนเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ อย่างนี้นะครับ เนี่ยรอยที่ มือเหงื่อมือสัมผัสเนี่ยก็จะเกิดความจัดจ้านหนึกนุ่มขึ้นมา ให้เห็น ความชัดเจนของเนื้อพระคือคำว่าวัดระฆังเนี่ย จะต้องมีมวลสารเป็นหลักนะครับ มีมวลสาร คือมีน้ำหนักมากกว่าพระ jorn bangkhunprom คือท่านจะมีมวลสารที่ มี ผง วิเศษ5อย่าง นะครับผงประกอบด้วยผงอิทิเจ นะครับ ผงปัตตมัง ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงตีนิสิงเหผง5อย่างนะครับ ของท่านแล้วก็ รวมกับมวลสารที่ท่านธุดงค์มวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็มาบดคุลีผสมผสานปั้น แล้วก็กดเป็นพิมพ์พระ สมเด็จขึ้นมานะครับ อย่างที่ย้อนไปข้อหนึ่งนิดนึงครับตรงนี้ที่ว่าศอกเมื่อเราขยายภาพเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ ชัดเจนชัดเจนนะครับคือ ตรงนี้หักมุมป้านลงมาเนี่ยเป็นแบบมุมอะไร ตรงนี้เป็นทุกองค์ในพิมพ์ใหญ่เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ใหญ่ ในพิมพ์นิยมนะครับ นะ ตรงนี้คือปรากฏมวลสารชัดเจนนะครับ คือผงอิทิเจที่ไม่แตกตัว เพียงก็จะเรียกว่าเม็ดพระธาตุ นะครับเม็ดพระธาตุ เป็นก้อนมวลสาร นะองค์ที่เสียผิวเนี่ยก็จะเห็น ชัดเจนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คือผิวไม่เปิดเนี่ยเราก็จะเห็นมวลสารน้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ย วัดระฆังเนี่ยเป็นเม็ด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 นะครับ คือลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านจะประกอบด้วยมวลสารหลายอย่าง นะครับท่านจะมีน้ำหนัก และหนากว่าพระสมเด็จ jorn bangkhunprom นะครับ ข้อที่2คือพูดถึงเรื่องมวลสารต่อไปข้อที่3ก็คือเรื่องน้ำหนัก พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะมีน้ำหนักพอหยุ่นหยุ่นมือ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ แต่หนักกว่าพระสมเด็จ jorn bangkhunprom นะ ข้อที่4ก็คือ เรื่องความแห้งนะฮะเนี่ยตามซอกเนี่ยพระ150 ปีถึง170 ปีเนี่ยท่านก็จะแห้งไอ้ส่วนที่เปียกก็เปียกไอ้ส่วนที่แห้งก็แห้งที่เปียกก็คือโดนมือ เหงื่อมือจากเรามาจับมา ดูหรือว่าสัมผัสใช้มานะครับ ความแห้ง มาข้อที่5ข้อที่5คือเรื่องความเก่า นะ ความเก่าเนี่ยท่านจะเห็นความเก่าเก่ามากความนี้เก่ามาก คือเก่าตามอายุคือ150 ปีถึง170 ปีนะฮะ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ความเป็นธรรมชาติธรรมชาตินี่ชัดเจนนะครับพระองค์นี้เดิมๆ คือพระองค์ไหนที่ล้างลักออกแล้ว ล้างผิวพระเสียผิวโดยใช้เคมีล้างเนี่ย พระจะไม่คงสภาพธรรมชาติก็จะหายไป ความเก่าก็จะหายไปนะครับ ท่านดูความเก่า ขนาดคราบน้ำหมากเนี่ยยังร่อนเลยครับเนี่ยร่อนเป็นแผ่น นี่หมายถึงอายุของพระนะครับ ธรรมชาติความเก่านี่ พระ150 ปีถึง170 ปีเนี่ยข้างเนี่ยไม่มีความคมนะเป็นรอยมน คมกลืนไปหมดแล้วรอยคมไม่มีแล้วนะครับ วัดระฆังเนี่ยท่านจะตัดจากข้างหน้า ไปด้านหลังนะครับ ตัดข้างหน้าด้านหลัง ขอบด้านข้างเนี่ยถ้าเราดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามีขอบอยู่ด้านข้างนิดนึงนะครับ คือไม่ตัดขาดทีเดียว จะมีขอบอยู่ด้านล่างเนี่ยนะทั้งสี่ด้านนะครับ ถ้าโชคดีท่านอาจจะพบรอยตอกตัดนะครับ รอยตอกตัดด้านข้างเนี่ย จะพบเห็นในองค์ที่ คือมีเปอร์เซ็นต์น้อยฮะ ส่วนมากแล้ว การเวลาผ่านไปก็ จะลบเลือนหายไป จากการ เก็บรักษา นะการใช้ นะ งดงามนะครับ ก็คือ ใน6ข้อเนี่ย องค์รวมใน6ข้อเนี่ยเราจะ ดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ จะเป็นเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงคือประกอบ ในองค์ประกอบเนี่ย เราต้อง ดูให้ครบ ไล่ทีให้จุดทีละจุดทีละจุด ตรงไหนจุดสำคัญเราก็ ทบทวนพิจารณา หาประสบการณ์นะฮะเนี่ยแง่มุมเป็นธรรมชาติ คำว่าแง่มุมเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นคำจำกัดความ ก็คือเวลาเราหยิบ พระมาดูนะครับบ่อยๆเนี่ย มันมือเหงื่อน้ำมันมือจากเหงื่อมือเนี่ย จะจับอยู่ตามมุมตามมุมทั้งสี่ด้านนี้ นะ ตรงนี้ก็จะหนึกนุ่มขึ้นมาเลยนะครับเนื่องจากว่า เขาเรียกอยู่ตัว อยู่ตัวก็คือ พระได้อายุ ส่วนเป็นพระเกเนี่ย หลังจากเราไม่ วางแล้วมาหยิบดูใหม่ตรงนี้จะแห้งเลยด้าน ไม่มีวันนะไม่วันนะไม่สดใสไม่เหมือนพระแท้ พระแท้หยิบมาเมื่อไหร่ก็หนึกนุ่มยิ่งจับยิ่งจับนะครับ นะไม่ดู ขาวอมเหลืองนี่ชัดเจนครับขาวอมเหลืองเส้นซุ้มนี่ใหญ่ ซุ้มนี่ รัดตัวเข้าไปแล้วไม่เห็นเชิงซุ้มแล้ว นะครับวงแขนก็กระชับมาเนี่ย ม้วนตัวเข้าไปนะครับ เนี่ยมวลสารนะครับเป็นก้อนก้อนก้อน ถ้าเราเจอพระลักษณะนี้รอยปีรอยลานนี่นะครับคือพระองค์นี้ ลงคราบน้ำหมากมา ไอเรื่องรอยปูไตรอยหนอนด้นรอยปีลานเนี่ย รอยแตกลายงาพวกนี้ก็จะไม่เห็น แต่ถ้าเราล้างรักล้าง ยางไม้ออกก็จะเป็นพระที่แตกลายงานะครับ แต่ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมอนุรักษ์พระที่ มีรักมีทองเดิมผมว่าคลาสสิก สวยเดิมๆนะครับ นะ ในท่านดูตรงนี้มาดูแล้วมัน ดูแล้วฟันธงเลยครับท่าน ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผม จะบรรยายต่อด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยมี วิธีพิจารณา มีเยอะเลยครับสัญลักษณ์บนองค์พระ รอยยุบย่นยับการหลวมตัวของมวลสารเนี่ยข้างหลังนี่เราจะมีพื้นที่เต็มๆเลย ส่วนที่ ไม่โดนคราบน้ำหมากนะแต่ก็ยังมีรอยเปื้อนมาจาก คราบน้ำหมากจากด้านหน้าเพิ่มสีสันให้งดงามนะครับให้ซึ้งตา ดูเก่านะครับ นะอันนี้รอยแป้งมีความเก่านะครับ ด้านหลังนี่คือปูนเก่า เราสังเกตว่าถ้าเราไปตามวัดสมัยยาวัดเก่าๆเนี่ยปูนตามผนังโบสถ์เนี่ยจะร่อนเป็นแผ่นๆเนี่ยลักษณะเดียวกันครับเป็นอย่างนี้นี่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบ่อน้ำตา เมื่อสัมผัสตั้งอิ้วกับเหงื่อมือที่สัมผัสกันจะทำปฏิกิริยา ก็เรียกว่าเนื้อเน่านะครับเนื้อเน่าหรือบ่อน้ำตาจับเทียนทั่วไป ด้านหลังที่ผมเคยบรรยายในคลิปก่อนๆก็คือ หลังที่ได้รับความนิยมนะฮะที่ก็บอก แหมซื้อง่ายขายคล่องเช็คเงินสดนะครับมาว่ากันเรื่องพาณิชย์เนี่ย ก็คือหลังกระดานนะครับ หลังกาบหมากนะฮะ หลังสังขยาหลังปิแยกหลังปิแยกตามขอบเนี่ย ทำให้ ง่ายแก่การ พิจารณานะครับ อย่างองค์นี้ชัดเจนครับ การยุบตัวของมวลสารเนี่ยยุบย่นยับครบเลยองค์นี้ หมายถึงพระอายุ 150 ปีถึง 170 ปี มนกลมกลึงหมดเลยนะด้านนี้ ไม่มีนะครับ แต่เราจะเห็นรอยขอบเนี่ย มีขอบที่ตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังเนี่ยมีขอบอยู่ อย่างริมๆนี่นะครับ นี่เรา ถ้าพลิกดูด้านข้างเราจะเห็นนะครับ นี่ พระ จัดจ้านนะครับเนี่ยหนึบนุ่ม คำว่าวัดระฆังนี้ต้องหนึบนุ่มนะครับ มี เม็ดดำนะครับ พวกก้านธูปนะ เม็ดขาวนี่ผงพุทธคุณนะ อันนี้เม็ดอิฐกรวดทรายนะครับ ที่กันนะครับ นี่พวกพระกำแพงตอนที่ท่าน ไปเปิดกุสมเด็จโตไปเปิดกุที่กำแพงเพชรก็เอาพระที่ แตกๆหักๆนะฮะ นำมาบดคุลี นี่นำมาบดคุลี เป็นมวลสารในการสร้างพระของท่านนะครับ เนี่ยรอยยก ย่นยุบยับนี่นะ ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราต้องจำสัญลักษณ์บนองค์พระให้แม่นๆแล้วก็ เรื่องพิมพ์ทรงเนี่ย เป็นหลัก นะครับพิมพ์ทรง พิมพ์ถูกเนื้อดีนะครับต้องอย่างนั้นเลย เข้าตำราพิมพ์ถูกเนื้อดี เรื่องมูลค่าไม่ต้องพูดถึง มีคนต้องการ เป็นที่ใฝ่ฝันของชาวไทยชาวจีนพ่อค้า ชาวต่างประเทศ อยากได้ทุกท่านนะครับ รอยยุบย่นยับนะครับบนองค์พระเนี่ย มวลสารเนี่ยอย่างที่ได้ในฟังในรอยปีลานะครับเนี่ย ปีของพระคือสมัยโบราณเนี่ย แรกเดิมทีท่านสร้างพระด้วย ส่วนผสมก็คือ มีนอกจากมีผงพุทธคุณห้าอย่างผงวิเศษ5อย่างก็ยังมีกล้วย นะฮะมีกล้วย มีผงชอล์ก ผงที่ท่านเขียนลบถมลบถมเนี่ยนะ แล้วก็มีกระดาษสานะฮะส่วนหนึ่ง กระดาษที่ท่านเขียนเวทมนต์แล้วก็แช่น้ำ มีเศษอาหารเราจะเคยได้ยิน แล้วก็ ดอกไม้ที่บูชาอะไรพวกนี้ท่านเอามา ทำเป็นถือว่าเป็น วัตถุมงคลยอด ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอามาบดธุลีรวมมีเม็ดมวลสารมีเม็ดพระธาตุนะการยึดตัว ถ้าเราเป็น หินขัดใหม่ๆนี่จะแน่นเลยไม่มีการหลวมตัว เพราะว่าเพิ่งยังใหม่ๆแต่นี่หมายถึงอายุ150ปีถึง170ปีเนี่ย ก็มีการหลวมตัวหลุดร่วงไป นะฮะ เป็นเรื่องปกติรอยบิ่นเนี่ยบิ่น รอยบิ่นรอยกระเทาะเนี่ย ของพระ150ปีถึง170ปีนี่ถือเป็นเรื่องปกติ นะครับนี่ตรงนี้แง่มุมเป็นธรรมชาติที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับ ท่านจำสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ ถ้าท่านเจอภาพลักษณ์อย่างนี้ท่านมันดูเปิดคลิปดูบ่อยฟันธงเลยครับแท้แน่นอนนะครับ แง่มุมเป็นธรรมชาติเนี่ย จัดจ้านนะครับ เดี๋ยวผมสรุป ให้ท่านฟังอีกทีนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ข้อพิจารณาที่ผม บรรยายไปตั้งแต่ต้น ก็คือ 1 เรื่องพิมพ์ทรง 2 เนื้อหามวลสาร 3 น้ำหนัก 4 ความแห้ง 5 ความเก่า 6 ความเป็นธรรมชาติ นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย ต้องให้ครบองค์ประกอบนะครับ เราจะเอาข้อใดข้อหนึ่ง มาพิจารณาก่อนก็ได้แต่ว่า ต้องครบองค์ประกอบ ทั้ง6ประการนะครับ แถมท้ายนิดนึง ของท่านเนี่ย เป็น ช่างสิบหมู่ นะฮะแกะ องศาเนี่ยนั่ง10เอียง15องศานะครับถ้าเราไม่ทัดวัดเนี่ยตรงนี้จะเป็นเส้นตรงมา จนถึงฐานนี้นะครับเส้นตรง นี่เป็นมาตรฐานเลยเป็นทุกองค์เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับในพิมพ์ใหญ่ และที่บอกก็คือเส้นขอบตำหนิพิมพ์เนี่ย ลงมาเนี่ยครึ่งแขนนะครับ พระพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเอียงขวามือคนดูนะครับ เส้นซุ้มมาจดเนี่ย เป็นแบบนี้แทบทุกองค์ หรือเป็นพิมพ์นิยม นะครับเป็นพิมพ์นิยม ก็ มัน เปิดคลิปดูนะครับบ่อยๆแล้วท่านก็จะได้ความรู้ ค่อยพิจารณาตามคิดตามนะครับ ถ้าจะให้ดีก็หาครูบาอาจารย์ นะครับแนะนำช่วยชี้แนะ จะได้ดูองค์จริงประกอบคู่มือ กับตำรับตำราพิจารณานะครับไม่ยากนะครับ สมเด็จถ้าเป็นแล้วเป็นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ สวัสดีครับ